เอาอะไรมาเลยวะเนี่ย ขอเตะปากได้ปะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ แหมบ่อเต้าใดก็จะมีหมอยแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้วสวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ
เฮ้ย
วันนี้อยู่กับจักรแล้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อยู่กับเป็ดตัวเดิมเพราะว่าน้องเป็ดตัวนี้ต้องตั้งชื่อให้น้องแล้วจักรแล้
ไม่เอาเดี๋ยวผูกพัน
เอาที่ผูกพันเหรอ
ไม่เอาไม่เอาผูกพัน
สมพงษ์ว้าเรียบร้อย
ไม่ ผูกพันได้ร้องไห้เสียน้ำตา
รักเป็ด
ร้องไห้เสียน้ำตาแล้วไม่นะ
โอเคที่ถือร่มอย่างนี้ก็คือปลายฝนต้นหนาว
อ๋อ
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยแล้วพวกเราก็เสี่ยงเหมือนกัน
เฝ้าระวังเหมือนกัน <laughs> พวกเราก็เฝ้าระวังอยู่ทุกคืน
กลัวเหมือนกันว่าวันดีคืนดีจะมีน้ำผุดขึ้นมาจากท่อแล้วก็วิ่งหนีกันไม่ทัน
น้ำศักดิ์สิทธิ์
โอเคจ้าแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรจ้าที่รักจ๋า
ทำข้าวมัน
เกิดมาเคยกินแต่ข้าวมันไก่
ใช่
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่อย่างเงี้ยแล้วข้าวหน้าเป็ดอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตเนี้ยเกิดมาไม่เคยกินข้าวมันเป็ด
ใช่ ข้าวมันเป็ดก็ไม่เคยกินนะ
ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้วช่องอะไรจะมาทำข้าวมันเป็ดบ้าหรือเปล่า
ใช่แหละ
นี่มันคอนเทนต์บ้าบออะไรกันเชียวก็เราเกิดมาเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องทำอะไรที่มันแปลกใหม่แหวกแนวที่มันไม่เหมือนใครเราก็เลยจะมาทำข้าวมันเป็ดในวันนี้
ใช่ค่ะ
เราจะทำทุกอย่างเลยให้มันเหมือนกับข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เป๊ะแค่เปลี่ยนจากไก่เป็นเป็ด
ใช่แล้วก็น้องเป็ดตัวเดิมที่เอามาทำลูกชิ้นเป็ดวันนั้น
ใช่ถ้าใครยังไม่ดูฟึบ
เป็ดกับห่านนี่ต่างกันยังไง
ห่านจะคอยาวกว่าเป็ด
จริงเหรอถ้าเกิดว่าเป็ดอะเกิดมาแล้วแบบพิการคอยาวจะเรียกว่าห่านไหมเอาคิดบ้างละเอาคิดบ้างละเอา
ไม่เพราะว่า เพราะว่าห่านมันตัวใหญ่กว่าเป็ดและห่านมันดุด้วยห่านมันฉกอย่างนี้ด้วย
จริงเหรอ
จริง
ไอแหลนมั่ว ถือพี่ทำเหี้ย ถือไม่ต้องคุยเลยสัตว์
ช่วงนี้จะทำร้ายร่างกายบ่อยมากเลยทุกคนเราจะต้องฟ้อง
ฟ้องอะไร
ตำรวจ
ไหน
ไม่มี ตำรวจไม่อยู่
ตำรวจนู่นไปจับม็อบนู่น
ใช่ไม่อยู่ข้างประชาชน
โอเคมาต่อเลยต่อเรื่องเลยวันนี้เราก็เลยจะมาทำข้าวมันเป็ด
ข้าวมันเป็ดที่ไม่ใช่ข้าวหน้าเป็ด
ที่ไม่ใช่เป็ดปักกิ่ง
ที่ไม่ใช่เป็ดต้มยำ
ที่ไม่ใช่ลาบเป็ด
ที่ไม่ใช่ต้มยำเป็ด
วันนี้เราก็เลยจะมาทำข้าวมันเป็ดที่ไม่ใช่แบบว่าก้อยเป็ดแล้วก็ใส่เลือด
ข้าวมันเป็ด ที่ไม่ใช่เป็ดดิบอะ
ที่ไม่ใช่แบบเป็ดไปย่าง
ที่ไม่ใช่ต้มยำเป็ด
นะวันนี้เราก็เลยจะมาทำข้าวมันเป็ด
ข้าวมันเป็ดกูว่าทำเลยดีกว่า
ที่มันจะหอมๆ
กูว่าทำเลย
อ่ะ เอาละครับต่อไปขั้นตอนเป็นยังไงจักรแร้
เราจะมาหั่นเป็ดก่อนนี่เราจะใช้ส่วนตรงนี้มันส่วน
ตรงไหน
ขาหลัง
ใช้เยอะไหม
ใช้สองขาแล้วกัน
สองขาต้องอีกสองขานะถึงจะครบ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเล่นไพ่นะฮะ
ใช่นั่นมันมีขาเป็ดเราจะเอาอันนี้ออกก่อน
เฮ้ยไอ้แหลนกูโยนนี่แบบพี่อาร์มได้แล้วนะเว้ย
เก่งว่ะ
เดี๋ยวเอาให้ดู
นี่ทุกคนเราจะใช้ตรงนี้มันน้องหันไปทางอื่นก่อนได้ไหม โอ๊ยมันติดกระดูกว่ะมันติดกระดูกอะเราจะส่วนเนี้ยมันมาติดกระดูกอะโอเคกลายเป็นของชอบจัดๆซะแล้ว เออนั่นแหละสุดยอดเลยเป็นเจมส์นายมันเจ๋งว่ะ
เอา
โดนยึดช่องแล้วนะโดน steal แล้ว
จริงวะเนี่ย
จริง
เออก็ดีนะเจม
เป็นคุมกล้องเหรอจะเป็นคุมกล้องให้เหรอ
เออนี่ไงได้แล้วทุกคนนี่คือขาเป็ดหนึ่งข้าง
นี่หนึ่งขา โอเค
เสร็จแล้วเราได้น่องไก่แล้ว
กูโดนก่อนได้ไหม กูจะหัดมาเนี่ย ไป3 2 1ปุ๊บ ว้า
เก่งมากเลยว้าว
ว ขอบคุณครับคือผมคือไปเรียนกับพี่อาร์มา
ใช่
เรียนคอร์สมา2 เดือนนะ
ใครอยากเห็นเยอะกว่านี้ให้ไปติดตามที่ไหน
ว้า วไปติดตาม TikTok ได้
ที่ต่อในขงจื๊อมีดูยาวๆเลยมาต่อไปเราจะมาทำขากัน
ใช่ ดูดิดูจากหน้าตามันแตกต่างกับไก่ยังไง
ตรงนี้มันสั้นกว่ามั้ย
สั้นแล้วก็ใหญ่อ้วนกว่า
เป็ดเป็นไขมันเยอะมากดูดิครึ่งนึงเป็นไขมัน
เนื้อสีเนื้อของเป็ดอ่ะจะเหมือนสีของเนื้อวัวนะ คล้ายๆนะ
ทำไมมีของเล่นอ่ะ
นี่ไปขโมยจากช่องเอโอมาถ้าออกเลขคู่ให้มึงตบกู
เอ้าเราจะเล่นอะไรเนี่ยจะทำกับข้าวหรือจะเล่นอะไร
ถ้าออกเลขขี้ให้กูหอมมึง มา
ไม่กูจะทำกับข้าว
สาวลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับ มาให้กูหอมเลย
กูต้องเป็นคนตบไม่ใช่เหรอ
เลข 3
ไม่เมื่อกี้มันออกเลขสอง
3
สองสอง
3
สอง
ทำไมเลยอ่ะมาให้มันรู้เรื่องมา
เอาดิเอามือไว้บนหัวด้วย
3อีกแล้วมา
มันไม่ใช่บ้านของมึงเอาออกไปกูต้องเป็นคนตบมึงต้องเป็นคนตบมึงมา กูแข็งแกร่งกูแข็งแกร่งแล้วมึงมาแล้ว โอ๊ย กูต้องเป็นคนตบก็กูเป็นคนตบมึงอ่ะ
อย่ามาจับกูจับเป็ดมา มีแรงปะเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
เจ็บแขน
ทำไมแค่นี้ต้องมาเจ็บคงเจ็บแขนวะกูไม่เห็นต้องทำอะไรเลยเนี่ย
ถ้าจะเป็นช่องของจักรแหล่แล้วถ้าไม่ใช่ช่องขงจื๊อแล้ว
จักรแหลน Channel
เปิดแก๊สให้หน่อย โอเคเก่งมาก เก่งมากเลยว่ะ
มีหน้าที่แล้วว่ะ
เอาจุดทุบกระเทียมให้หน่อย
ไม่กูทำแล้วกูจุดไฟมันก็เหนื่อยแค่ไหนแล้วจะให้กูมาทุบกระเทียมอีกกูจุดไฟเนี่ยกูเหนื่อยขนาดไหนมึงเคยคิดถึงกูบ้างไหม ทุบแค่ไหน
โอ๊ยมันจะไม่เหลือแล้วไป ทำเอง
<laughs> กูขอโทษ
เฮ้ยมันทำไม่ดีไม่เป็นยังไง
กูทุบไม่เก่ง
มึงอะไม่ตั้งใจ
ทุบไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
ต้องเลยมึงทำกูเจ็บ
เธอรู้ว่าทุบอะไรจะทุบให้เธอ
จริงเหรอวะ
ทุบไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้ทุกข์คนเดียว
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้อง
ไม่ค่อยฟังกันหรอก
เดี๋ยวจื้อขอร้องจื้อกูยัดภาษาไม่ได้เอาข้าวล้างให้หน่อย
กูจะโยนแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องใช่เรื่องของกูไหมล่ะ
ใช่เรื่องของมึงเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของมึง
ไม่ใช่เรื่องของกูเลย
มันคือเรื่องของมึงเลยมันไม่ใช่เรื่องของกู
นี่คือเรื่องของมึงเพราะนี่คืองาน
เราจะใส่ข้าวประมาณ3ถ้วยแต่ว่าเรากะไม่ได้เราก็จะกะเลย1 2ถ้วย3ถ้วย พอแล้วไปล้าง
ล้างอะไร
ข้าวซาวข้าวอ่ะทำ
ใช้น้ำลายล้างได้ไหม
ไม่ได้ กูทำเองกูทำเองกูทำเอง
เออกูล้าง กูขอล้าง
เดี๋ยวกระทะจะไหม้เดี๋ยวกูทำ
กูขอล้าง
จื้อขอร้อง
กูแม่งแล้วก็มาบ่นว่าช่องกูไม่ทำอะไรที่ตัวเองหยิบไปทำหมดกูก็งงนะเว้ยเฮีย ร้อนว่ะไฟเปิดไปทำไมวะ
กูมี10 มือมั้งน่ะ
เปิดไปแล้วไม่ทำอะไรอ่ะเอา
อ่ะเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ขิงลงไปในน้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป
โอ้ทำกับข้าวเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น
โอ้
เอาข้าวมาใส่คั่วเลย
ใส่ข้าวหมดเลยเหรอบ้าบอ ข้าวเขาไว้นึ่ง
ก็คั่วข้าวก่อนไง
บ้าข้าวไหม้ปลามันหรือเปล่านะ
ข้าวไหม้ปลามันอะไรล่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับในเมื่อคนดูจะแบ่งแยกเป็นสองฝั่งเลยกด1ถ้าจะดูจักรแหลนทำกับข้าวกด2ถ้าจะดูผมโยน
แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงนะคะ
ให้รู้ไปเลยว่าคนดูอยู่ฝั่งไหนมากกว่าไป
นิดนึงคือประมาณนี้ แล้วก็ใส่รสดีนิดนึงโอ๊ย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 แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนิดนึงเสร็จแล้ว หรือว่าถ้าใครไม่มีกระทะหรือว่าทำง่ายๆอย่างเงี้ยคั่วลงไปในหม้อหุงข้าวได้เลยนะทุกคนแบบว่าตั้งไฟในกระทะในน้ำหม้อหุงข้าวให้ร้อนแล้วก็คั่วคั่วคั่วลงไปเลย เสร็จแล้วปิดแก๊สคนเจือหม้อหุงข้าวขึ้นมาให้หน่อย
ไม่ใช่หน้าที่กู
ขอร้องล่ะ
อุ้ยเจ็บขึ้นมาหน่อย
ไม่ใช่หน้าที่กูไปเอาหม้อหุงข้าวมา
หยิบขึ้นมากูก่อน
ไปเอาหม้อหุงข้าวมา
หยิบขึ้นมาแล้วกูจะ
ยื่นหมูยื่นแมว
หยิบมาก่อน
อ่ะกูขี้ไปแล้วไปหยิบมา เอามานี่เลย แล้วก็เราก็จะเอาใส่เข้าไปในหม้อหุงข้าวนี้ เอาข้าวใส่เข้าไปในนี้เลย
อ๋อแล้วก็หุงเลยก็จะเป็นข้าวมัน
ใช่
เฮ้ยเหรียญเก่งอยู่นะเนี่ย
สุดๆไปเลยว่ะจื้อ
มันน่าเอามาเป็นเมียว่ะ
ไม่
ไม่คุยเลยอะ
เป็นที่อะไรอ่ะพูดแต่คำหยาบอยู่ได้
มึงนั่นแหละเป็นคนพูดคำหยาบกับกูตลอด
ไอ้สัตว์เอ้ย
น่าเห็นไหมเราพูดกันเพราะๆไหม
สัต ว์มันเลือกได้เยอะๆมันจะเป็นกระต่ายก็ได้จะเป็น
เราพูดกันเพราะๆไหม เราจะพูดกันเพราะๆไหม
ก็ได้
3 2 1อ้าวจักรแหลนทำอะไรครับ
จะเอาน้ำมาใส่หม้อหุงข้าวให้หน่อย
ฆ่าสิ
ค่ะ
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยอุ้ย
ไหนบอกจะพูดเพราะ
อ้าวไอ้เหี้ยเริ่มก่อนน่ะ
คุณผมขอเอาน้ำเทได้ไหม
ได้ค่ะ
เยอะแค่ไหนครับคุณ
ใส่ประมาณนี้ขอร้องใส่ดีๆมันจะกระเด็นคุณทำดีๆได้ไหม พอแล้วพอแล้วคุณพอพอพอมันจะแฉะ นี่แล้วเราก็จะเอาเป็ดลงไปใส่เลย
อ๋อถ้าไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเป็ดเห็นว่าไก่
แล้วมันเป็นอะไรไก่ร้องไง ไก่อะไรวะเนี่ย
ไก่ออกไงไงต่อ
เรากดหม้อหุงข้าวเสร็จแล้วเราก็รอให้มันสุก
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็ยกลงแล้วทำน้ำจิ้มต่อ
โอเคครับทุกคนเนื่องจากว่าจักรแล้ทำมาเยอะแล้วสงสารเขาเหนื่อยเดี๋ยวขงจื๊อเป็นคนทำน้ำจิ้มเอง
น้ำตาจะไหลแล้ว
แหลนไว้ใจจื้อไหม
ก็พอได้
พูดเพราะๆเอ
ก็ไว้ใจเธอละค่ะ
อให้มันได้อย่างนี้สิไงต่อ
เราจะทำพริกกระเทียมหั่นเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ผสมกันผสมกันแล้วก็ใส่พริกกระเทียมปรุงเสร็จ
เราไม่ต้องใช้พริกที่มันละเอียดหรอ
เราสับไงสับหยาบอะ
อันดับแรกเราต้องเด็ดหัวดีปรีก่อนนะครับ
หัวดีปีคืออะไรคะ
ดีปรีสดไงคือพริก
จริงเหรอ
ใช่
เทียม
พริกเสร็จเรียบร้อยต่อไปกระเทียม เรียบร้อย
แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยว
ใส่เต้าเจี้ยวเหรอโอ้ยเหนื่อยว่ะให้แต่กูทำคนเดียวเลย
โอ้โหอยากจะให้ย้อนไปดูต้นคลิปดีๆใส่ขิงด้วย
ไม่ต้องบอก เอาเงียบดิอย่างเงี้ยคลิปก็เงียบไปดิ พูดหน่อย พูดสักอย่างหน่อยแทนใส่ต่อซีอิ๊วดำครับผม
แล้วก็ชิมว่ามันอร่อยยัง
ไม่อร่อยให้เตะปากคำเดียวรู้
อ่ะชิม เอาอะไรมาอร่อยวะเนี่ย ขอเตะปากได้ปะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันห่างไกลจากน้ำจิ้มไหม
อย่าไกลมาก ไกลมากอ่ะ
10 หลา
มันขาดอะไรอ่ะ
ใส่น้ำเปล่านิดนึง
น้ำเปล่าไงไอเจมพูดถูกเอาน้ำเปล่ามากูบอกเลยว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยทำข้าวมันไก่กับแม่มาตั้งแต่เด็ก
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
นี่ก็มีความรู้ดิ
เอาดีรู้ดิ
ใครเป็นคนคิดค้นข้าวมันไก่เป็นคนแรก
เอาพี่มันไง รู้จักพี่มันปะเนี่ย
ใครอ่ะ
เซอร์ไอแซคมันไก่อะ
ใช่ใช้มันไก่
รู้จักปะที่เขาไปนั่งอยู่ใต้ต้นข้าวมันไก่
ตอนข้าวมันไก่เลยเหรอ
ใช่นั่งอยู่ใต้ต้นข้าวมันไก่แล้วอยู่ไก่ก็ตกลงมาถึงหัวเขาเขาเลยอุ้ยคิดค้นทฤษฎีข้าวมันไก่ใช่ไอ้เหี้ยจริงๆแรงโน้มถ่วงของไก่
ข้าวมันไก่ตกใส่หัว
Oh my God!
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราถือว่ากินได้ไหมเนี่ย
ก็กินได้ไม่แย่
แต่มันก็ไม่ได้อร่อยมากนะแต่ก็พอได้นะ
ใช่ มันก็พอถูถ่ายได้จริงๆเขาบอกถ้าจะให้มันแบบว่าเป๊ะเลยก็คือต้องเอาไปแบบเคี่ยวอะ
อ๋อเคี่ยว
ไปผัดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะหอมขึ้นมาอีก
อ๋อ โอเคอันนี้ก็คือถือว่าพอกินได้แหละเอาประมาณนี้เลยแล้วกัน
ใช่ก็คือ ไถ่ๆไป
เนาะเราได้ทำน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอข้าวมันไก่สุกเอ้ยข้าวมันเป็ดสุกแล้วเราจะเป็นข้าวมันเป็ดครั้งแรกของโลกก็ได้อาจจะเป็นไปได้เนาะถ้ายังไม่มีถ้าใครแ
ข้าวมันเป็ด ว้าว ว้าว
บบมีแบบว่าร้านพวก
ว้าว
ว้าวเฮียอะไรอะถ้าเรามีแบบว่าว้าว
ของกู
ถ้าเรามีแบบว่าร้านใครอยู่ใกล้บ้านมีขายข้าวมันเป็ดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเราอาจจะไม่ใช่ที่แรกของโลกขอโทษด้วย
ใช่ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวกูจะโยนในนี้ไปเรื่อยคือถ้าโยนไปครบหนึ่งรอบปุ๊บข้าวสุกพอดีเลย1 2 3ไป
1 2
โอ้โห เรียบร้อยแบบนี้เป็นไง
เก่งมาก
โอเคเราข้าวมันเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่จาน
เปิดดู
มาดูว่าเป็นยังไง3 2 1 ว้าว
มีข้าวกินแล้ววันนี้
โอเคเดี๋ยวเอาเป็ดมาสับก่อนไหม
ใช่เราจะตักเอาเป็ดออกมาสับก่อน
โอเค อู้กำเมืองได้ละกะเจ้า
เจ้า
เนี้ยอย่างอยู่เจ้า
ซับเป็ดอยู่เจ้า
ซับเป็ดทำไมไม่ซับไก่เจ้า
ชอบว่ะทำเป็ดเจ้า
เป็นข้าวมันเป็ดละกะเจ้าเป็นคนเหนือละกะเจ้า
เจ้า เจ้า
เหนือไหนเจ้า
เหนือนี่ไปหน่อยเจ้า ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยผมงอก
จริงเหรอ
จริง
นี่เราจะอยู่ถอนผมงอกให้กันแล้วเหรอนี่
กูไม่ปล่อยให้มันพลาดสายตากูไปได้หรอก ความเป็นห่วงเป็นใย
นี่เสร็จแล้วเอาทิ้งไปดิ จะโชว์ไหมล่ะเสร็จแล้วเราต้องโปะไหมแบบว่าตามสไตล์ข้าวมันไก่
ไม่ต้องโปะอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คนชอบเฮ้ยโอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้าวมันเป็ดครั้งแรกของโลก
เย้
โอเคครับผมข้าวมันเป็ดที่เรียบร้อยแล้วเจอกันแล้วเรามาชิมกันดีกว่า
3 2 1อร่อยเลย อร่อยปะ อยู่ที่ฝีมือล้วนๆเลยปะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกูอร่อย
น้ำจิ้มแอบไปปรุงเพิ่มมาแล้ว
กู ใช่กูไปปรุงเพิ่มมาแบบว่าสุดพิเศษอ่ะ
อุ้ยอร่อยมาก
มันต่างจากไก่ยังไง
ไม่ต่างเลย ไอ้เหี้ยไม่ต่างเลยแต่เนื้อสัมผัสคนละ
เหนียวกว่า
มันจะเหนียวกว่าไก่
เป็ดจะเหนียวกว่า
ไอ้เหี้ยอร่อย
น้ำจิ้มแซ่บไปนิดนึง
ว้ายเอาไปขายได้ทำขายได้ที่บ้านนะใครยังไม่แบบเปิดที่บ้านเลยว่าร้านข้าวมันเป็ดนี่บอกเลยว่าแปลกไม่มีใครเหมือนยูนิคใหม่
ข้าวมันเป็ด ทะลุ แตกต่าง
จัดไป
ไม่เหมือนใคร
นี่
สุดๆชอบ
ชอบคลิปนี้ไหม ถ้าชอบทำไง
กดไลค์
กดอะไรอีก
กดแชร์ยัง
กดอะไรอีก
กด subscribe ยัง
กดอะไรอีก
กดติ๊งติ๊งยัง
กดแล้ว
ดีมาก สุดยอดเลย
มีอะไรขายไหม
มีเสื้อขายเสื้อ
ที่ไหน
ที่ของจูโซ
มีอะไรอีกไหม
มีอะไรมีแก้วเก็บความเย็น
อ้าวมีอะไรอีกไหม
มีไฟแช็ก
มีอะไรอีกไหม
หมดแล้ว
และก็ที่สำคัญที่สุดจักรแล้
ขอให้มีความสุขในการดูคลิปของขงจื๊อนะคะทุกคน
มากๆ
สุด
ไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่
เย่ ใช่
สุดๆไปเลย
ไปเลย
ขอทุกคนเป็นความสุขในการดูที่ผมจื้อนะสวัสดีคนจื้อลาไปก่อนสวัสดีครับ
พูดแบบแหก
Only